ฝุ่น PM สองจุดห้า มีผลกระทบต่อดวงตาอย่างไร มลภาวะมลพิษในอากาศเนี่ยมีอยู่ทั่วไปและก็มีมานานแล้วค่ะ แต่ในช่วงนี้ค่ะเราจะสังเกตได้ว่าสภาพอากาศที่ขุ่นมัวค่ะ มากกว่าปกติเพราะว่าฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ ที่มีค่าสูงกว่าปกติ ฝุ่นชนิดนี้นอกจากจะทำลายปอดแล้วนะคะ ยังสามารถทำลายอวัยวะส่วนอื่นๆด้วยค่ะ รวมถึงดวงตาของเราด้วยเช่นกัน หนึ่งเลยค่ะ โรคเยื่อบุตาขาวอักเสบ หรือเรียกว่าโรคตาแดงนั่นเอง สองค่ะ ทำให้เกิดโรคกระจกตาอักเสบ ยิ่งเราขยี้นะคะ กระจกตาเราก็จะอักเสบค่ะ เพราะเกิดจากฝุ่นที่มาโดนตาเรานั่นเอง สามค่ะ คนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะทำให้เป็นภูมิแพ้ขึ้นตา แล้วก็เป็นภูมิแพ้เรื้อรังได้ค่ะ อาการนะคะก็จะมีคันตา ตาแดง ตาบวม เปลือกตาบวม แล้วก็บางทีมีขี้ตาเป็นสีขาวขุ่นค่ะ